แต่ไม่ใช่พวกร่างทรงองค์เทพหรือเป็นเจ้าหรือเป็นองค์เทพอะไรทั้งนั้นนะคะ ซึ่งแต่เองนะคะไม่เคยเชื่อเรื่องร่างทรงองค์เทพอะไรเลยค่ะ ไม่มีจริงแน่นอนค่ะ
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสายมูที่มูแบบสุดจริงๆสำหรับกระแตอาร์สยาม ถึงขั้นทุ่มงบสร้างเทวาลัยไว้ที่บ้าน มูลค่ามากกว่า 10 ล้านเลยล่ะค่ะ ซึ่งเวลาที่กระแตไหว้หรือทำพิธีก็จะทำสุดจริงๆ เพราะมูหนักนี้เองทำเอาหลายคนเข้าใจผิดว่ากระแตนั้นเป็นร่างทรงหรือไม่ เพราะช่วงนี้กระแสร่างทรงมาแรงมากๆ งานนี้เจ้าตัวรีบออกมาชี้แจงเลยว่า เธอไม่ได้เป็นร่างทรงองค์เทพแต่อย่างใด ไปฟังกระแตกันค่ะ
อย่าเข้าใจผิดนะคะ แต่ไม่ใช่พวกร่างทรงองค์เทพหรือเป็นเจ้าหรือเป็นองค์เทพอะไรทั้งนั้นนะคะ จะไหว้จะบูชาอะไรเนี่ยต้องระวังค่ะ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะเข้าใจมากขึ้น เนื่องจากปีนี้นะคะ แต่ได้มีการทำคลิปนะคะรำถวายองค์พระแม่กาลีค่ะ แล้วก็ได้ลงคลิปตัวอย่างไปนะคะ แต่ได้มีการแต่งตัวนะคะ เหมือนนาฏยศิลป์อินเดียคือแต่งเป็นองค์พระแม่แล้วมีหลายคนเข้าใจผิดค่ะ อย่างแต่ไปเจอเมนนี้นะคะ ซึ่งก็ตอนแรกเนี่ยที่เห็นนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาคงแบบแซวกันเล่นขำๆ แต่จริงๆแล้วแต่อยากจะบอกตรงนี้เลยว่า แต่ไม่ใช่พวกร่างทรงองค์เทพหรือเป็นเจ้าหรือเป็นองค์เทพอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญที่บ้านแต่ที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็เป็นแค่เทวาลัยเป็นห้องพระในบ้านแต่ค่ะ ไม่ใช่สำนักแล้วก็ไม่ใช่ตำหนักอะไรทั้งนั้นค่ะ ซึ่งแต่เองนะคะไม่เคยเชื่อเรื่องร่างทรงองค์เทพอะไรเลยค่ะ ไม่มีจริงแน่นอนค่ะ เราเป็นมนุษย์กายหยาบมากๆ เทพท่านก็คือเทพนะคะ ท่านไม่มาลงเราแน่นอน แต่ไม่แน่ค่ะ อาจจะมีการประทับหรือผ่านชั่วครู่นะคะ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าคุณต้องปฏิบัติถึงมากๆ และเป็นสายพราหมณ์อันนั้นอาจจะมีได้ค่ะทำไมแต่ถึงแต่งตัวเป็นองค์พระแม่ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่านี่คือการร่ายรำแบบนาฏยศิลป์อินเดียค่ะ เรียกว่าภารตนาฏยัมนะคะ ซึ่งชาวอินเดียเนี่ยเขาจะเล่า story ของพระองค์โดยการเป็นเหมือนตัวแทนนะคะ แล้วก็แต่งกายเหมือนพระองค์ แล้วก็เล่าเรื่องผ่านการร่ายรำค่ะ ซึ่งแต่เนี่ยรำกับครูอินเดียนะคะ เรียนมา1อาทิตย์ค่ะ ยากมากๆเลย ทุกนี่นิ้วมีความหมายหมดเลยนะคะทำผิดทำถูกเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยนะคะ เรารักในพระองค์เราก็ต้องศึกษาเพื่อความถูกต้องที่สุดค่ะ ซึ่งในเทศกาลนวราตรีเนี่ยชาวอินเดียนะคะก็จะมีการไล่รำนะคะเล่าประวัติศาสตร์ของพระองค์ค่ะ อย่างองค์พระแม่กาลีก็เป็นอีกอวตารหนึ่งขององค์พระแม่อุมานะคะ ซึ่งก็จะมีการเล่าในเรื่องของการปราบมารปราบอสูรขับไล่สิ่งชั่วร้ายนั่นเองค่ะ และแต่ก็เลือกรำถวายองค์พระแม่กาลีนะคะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า แต่เป็นตัวแทนนะคะในการเล่าเรื่องของพระองค์ และแต่รักในตำนานของพระองค์เคารพและศรัทธาในตำนานของพระองค์ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าแต่เป็นองค์เทพนะคะ องค์เทพมีจริงไหม อันนี้มันเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลค่ะสำหรับแต่นะคะ แต่เชื่อว่าท่านมีจริงค่ะ บทชุมนุมเทวดาเนี่ยที่เราสวดกันเนี่ยที่ขึ้นว่าสักเคกาเมจารุเป ที่แปลว่าอัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลายมาฟังธรรม ถ้าไม่มีจริงในบทสวดจะมีได้ยังไงถูกไหมคะ ส่วนเรื่องความชอบความเคารพเนี่ยก็เป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลค่ะ คนเราเนี่ยเกิดมาหลายภพหลายชาติ มีบุญเดิมกรรมเดิมมาติดตัวมาเนาะนะคะ การที่เราจะชอบหรือถูกจริตกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในองค์ไหนเนี่ยก็เป็นความพึงพอใจของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งไม่มีอะไรผิดอะไรถูกค่ะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมาจากอินเดีย ศาสนาพุทธก็มาจากอินเดียเหมือนกันค่ะ แล้วถ้าถามว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีพระพุทธเจ้าไหมมีนะคะ เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นอวตารหนึ่งขององค์พระนารายณ์ค่ะ เรียกว่าเป็นพุทธอวตารนั่นเองค่ะ และแต่ละศาสนาเนี่ยก็มีความเชื่อมีวิธีการปฏิบัติที่แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งแต่เองเนี่ยก็เคารพนับถือในทุกศาสนานะคะ สิ่งไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ให้คุณกับเรา เราก็เคารพ เราก็กราบไหว้ สิ่งไหนที่ไม่ได้ให้คุณกับเรา ก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวค่ะ ใช้วิจารณญาณในการดำเนินชีวิตดีที่สุดค่ะ คือเราจะขอพรให้ได้เงินได้ทองโชคลาภอะไรก็แล้วแต่ คือทุกคนมีสิทธิ์ขอได้หมดเลยค่ะ แต่เราก็ต้องตั้งใจทำมาหากินขยันอดทนนะคะ แล้วก็ประกอบสัมมาอาชีวะ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แล้วก็ฝึกสติค่ะ นั่งสมาธินะคะ คือเมื่อเรามีสติ มีสมาธิก็จะเกิดปัญญานั่นเอง และปัญญาเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เรานะคะ ประกอบอาชีพได้อย่างสำเร็จนะคะทำอะไรก็ราบรื่นค่ะ แค่เรามีสติ มีสมาธิ มีปัญญาค่ะ ก็จะนำพาความสุขและความสำเร็จมาในชีวิตเราอย่างแน่นอนค่ะ ขอเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกคนนะคะเคารพนับถือนะคะ จงประทานพรและอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะคะ
เอาเป็นว่าเรื่องของความเชื่อความศรัทธามันห้ามกันไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องมีสติและใช้วิจารณญาณในการเชื่อในสิ่งนั้นให้มากๆ เพื่อที่จะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อให้กับผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์นั่นเองค่ะ